ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน มงคลในชีวิตของเรา อันสูงสุด ก็คือการคบคน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปัณฑิตานันจะเสวนา บูชาจะบูชนียางทั้งคบคนทั้งบูชาคน ที่เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นผู้มีความรู้ ถือว่าเป็นมงคลจะพัฒนาตนให้ค่อยๆสูงขึ้นตามลำดับที่เขาแนะนำเรา และตามลำดับของความสามารถของเรา แต่ในข้อแรกของมงคลสูตร พระองค์จะตรัสสอน อาเสวนาจะพารานังการไม่คบคนพาลเป็นมงคลอันสูงสุด แปลว่าถ้าใครคบคนพาลแล้วเป็นอัปมงคลที่ต่ำสุด ลองแปลกลับมาสิ ถ้าผู้ชมทั้งหลายเห็น เข้าไปในโบสถ์ ก็จะเห็นว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลาง มีพระโมคคัลลาสารีบุตรสารีบุตรอยู่ขวาโมคคัลลาอยู่ซ้าย คิดอะไรนะ นี่แหละเพื่อนดี นี่แหละคือสัญลักษณ์ของการคบกันระหว่างสารีบุตรกับโมคคัลลาเพราะสารีบุตรเจออะไรดีๆก็มาแนะนำโมคคัลลา โมคคัลลาทำตามทั้งสององค์นี้ มาบวชในพุทธศาสนาก็กลายเป็นผู้ที่มีอะไรได้มานั่งหน้าพระพุทธเจ้า เรามองอย่างนี้ นี่เป็นมงคลทุกวันนี้ก็มีเกือบทุกวัด เราเองก็เหมือนกัน ท่านี้ คนพาลอย่าไปคบ เป็นอัปมงคลที่ต่ำสุดแย่สุดมันมีสูงสุดมันก็ต้องมีต่ำสุด เราจะรู้อย่างไรว่าเป็นคนพาลคนพาลสังเกตไม่ยาก พุทธเจ้าสอนชักชวนให้เล่นการพนันไอ้นี่พาลเลย จากการเป็นการพนันกันเล่นหวยไปได้หวยจากนั่นจากนี่จากนี่จากไหนไอ้นี่พาล คนตาบอด เขาเรียกคนตาบอด มองไม่เห็นโทษไงฮะ ชักชวนกันไปเสพของมึนเมาจงรู้ว่าถ้าชักชวนไปเสพของเมาไอ้นี่พาลอย่าคบ จะมึนเมาประเภทใดก็ตามกินใบกระท่อมกระท่อมสูบกัญชา ชวนกันไปสูบบุหรี่เสพเหล้าเสพยาเสพติด คนพาล ชักชวนกันเจ้าชู้สัมสอนชวนกันไปเที่ยวผู้หญิงผู้ชาย ไปเที่ยวแหล่งอบายมุข เจ้าชู้สัมสอน แล้วมันเป็นยังไงเล่า ไปเสพเด็กเล็กเสพกามเด็กผู้หญิงผู้ชายกัน แล้วเป็นไงล่ะ เสียชื่อเสียเสียงไหมฆ่ากันตายไหม เป็นโรคภัยไข้เจ็บไหม ก็เราเชื่อคนพาล หยิบยืมเงินทองแล้วปลิ้นปล้อน คนพาลไม่ดูไม่ยาก เพราะมันประพฤติ เลวอยู่แล้ว พอหยิบเงินทองเรามันก็ปลิ้นปล้อนมันปลิ้นปล้อนคนอื่นมาแล้วมันก็เอาเงินเราไปโปะแล้วมันก็ปลิ้นปล้อนต่อเรา การล่อนขายสินค้าปลอมนี่คนพาล ขายสินค้าปลอมนี่คนพาล และพาลชนชนิดก็ขายทางเน็ตทางอะไร ขายทาง สินค้าขายน้ำมันขาย อะไรเราไปเชื่อเขาได้ยังไง อาตมาถามว่าไปเชื่อเขาได้ยังไง ยอมเป็นนักเลงหัวไม้ คนพาลก็ยอมเป็นนักเลงหัวไม้เถิดปล้นจี้เขาอะไรเขาเป็นสมุนเขา ว่ายอมรับใช้หัวหน้าและหัวโจก สุดท้ายแล้ว คนพาลในระดับล่างก็เป็น ยอมเป็นอะไรยอมให้หัวหน้า ยอมรับใช้ไอ้หัวหน้า คือยอดอันธพาล และหัวโจกตามหมู่บ้านต่างๆ การดูคนเช่นนี้เป็นการเขาเรียกดูขาดดูคนให้แม่น หากไม่ว่าใคร ไม่รู้จักโทษของคนพาล ว่าคนพาลเป็นคนเช่นไรก็จงพิจารณาดังกล่าวมาแล้วนี้และจงหลีกเลี่ยงเสียให้ห่างไกลแม้ที่นั้นจะมีเราอยู่คนเดียว ถ้ามีคนสองคนคนนั้นเป็นคนพาลสมเด็จพระบรมศาสดาจงตรัสว่าหลีกหนีเสียให้ไกลแม้ว่าเราจะอยู่ในที่นั้นคนเดียว